สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณจะได้สานสัมพันธ์กับใครในอนาคตนะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากผู้อ่านอ่านช้าบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะได้สานสัมพันธ์กับใครในอนาคตนะคะ เราจะใช้สำรับนี้นะคะ คุณจะได้สานสัมพันธ์กับใครนะคะ ในอนาคตนะคะ คุณจะได้สานสัมพันธ์กับใครในอนาคตนะคะ Three of Swords นะคะ Page of Cups นะคะ Queen of Cups นะคะ Nine of Swords นะคะ Eight of Wands นะคะ เขารักคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดมานะคะ เคยเสียใจ เคยอกหักมานะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คือเขาคนนี้นะคะ อาจจะเคย เป็นประเด็นกับคุณมานะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจนะคะ เป็นคนทำให้คุณเสียใจนะคะ ในอดีตนะคะ แบ่งได้เป็น2กรณีนะคะ เขามีความรักจะมอบให้กับคุณนะคะ เป็นความรักแบบเด็กๆนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ Queen of Cup นะคะ เขามีความเป็นอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้หญิงที่ มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ Nine of Swords นะคะ เขาเป็นคนที่มีความใจร้อนนะคะ ทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นคนที่ลุยค่ะ ลุยงาน ลุยสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนะคะ Eight of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาไม่อยู่นิ่งนะคะ มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจะใช้สำรับนี้นะคะ The Empress นะคะ The Hermit นะคะ The Lover นะคะ The Fool นะคะ Nine of Pentacles นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนโสดนะคะที่มีเสน่ห์นะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ และเขาก็ ดูมีความมั่นคงสำหรับตัวเขานะคะ เขาเป็น The Fool นะคะ เขามีความเป็นอิสระนะคะ รักความอิสระนะคะ ชอบเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ The Lover นะคะ เขารักคุณนะคะ รักกันนะคะ เป็น The Lover นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดในราศีเมถุนได้นะคะ เป็นความรักที่มองตาและรู้ใจกันนะคะ The Hermit นะคะ เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ เขาอาจจะชอบอยู่กับตัวเองนะคะ ชอบทำอะไรคนเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็แอบสืบแอบส่องคุณอยู่เหมือนกันนะคะ The Empress นะคะ เขามีความสมบูรณ์ในตัวของเขานะคะ เขาอาจจะมีความเป็นอบอุ่นอ่อนโยน มีความเป็นแม่สูงนะคะ ดูแลผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ในตัวของเขาอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ หรือว่า ความมั่นคงนะคะ ต่างๆนะคะ มีความสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ เราจะใช้บอสซ่านะคะสำหรับนี้นะคะ เป็นสำรับสุดท้ายนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ คุณและเขานะคะ เคยเป็นคนที่เคยห่างหายกันไป เคยทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นจุดอิ่มตัว เป็นจุดที่คุณทั้งคู่ได้เดินหนี หรือว่าออกห่างจากความสัมพันธ์กันไปนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ ค่ะ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ